ราฟาเอล ดวาเมนา อดีตกองหน้าทีมชาติกาน่า เสียชีวิตหลังหมดสติระหว่างเกมฟุตบอลแอลเบเนียซูเปอร์ลีก คาดว่าเกิดจากหัวใจวาย ราฟาเอล ดวาเมนา อดีตกองหน้ากาน่าวัย ยี่สิบแปด ปี เสียชีวิตหลังจากหมดสติระหว่างเกม เอ็กนาเทีย โรกอซีเน่ ต้นสังกัดพบกับปาติซานี ระหว่างการแข่งขันฟุตบอลแอลเบเนียซูเปอร์ลีก เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าอดีตแข้งกาน่าล้มลงไปนอนบนสนาม นาทีที่ ยี่สิบสี่ ผู้เล่นคนอื่นๆ รีบวิ่งเข้ามา และถึงแม้จะมีการปฐมพยาบาลทันที แต่สุดท้ายสหพันธ์ฟุตบอลแอลเบเนียประกาศยืนยันว่าผู้เล่นได้เสียชีวิตแล้ว สหพันธ์ฟุตบอลแอลเบเนียไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิต แต่รายงานของสื่อท้องถิ่นมุ่งเน้นไปที่ปัญหาหัวใจของผู้เล่นก่อนหน้านี้ รวมถึงเกมหนึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับเบลาไวส์ลินของออสเตรเลีย เมื่อเขาเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยปัญหาหัวใจ ด้านสมาคมฟุตบอลกาน่าออกแถลงการณ์ระบุเสียใจที่ได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของราฟาเอล ดวาเมนา อดีตผู้เล่นของเรา และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ดวาเมนาเคยเล่นให้กับเรดบูลซัลซ์บวร์กของออสเตรีย จากนั้นค้าแข่งกับเลบานเต้ศึกลาลีกาในปี สองพันสิบแปด และลงเล่นหนึ่งฤดูกาลก่อนถูกยืมตัวไปซาราโกซาในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สำหรับทีมชาติลงเล่นให้กับกาน่า แปด นัด และยิงได้ สอง ประตู